อีแมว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 
เริ่มแล้วนะคะ
มาถูกเนี่ย
เกมที่ 4
ไป
อะโดดไปก็จิงโจ้เลยมา
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ไม่ต้องรีบ
เร็วเร็วเร็ว
ไป
เร็วเร็วเร็ว
อ่า
เร็วเร็วเร็ว
อ่า
มาแล้วลงคนเริ่มมาห้ามใส่มือห้ามใส่มือ
อ่า
เร็วเร็วห้ามใส่มือ
อ่าไปมาพี่เหมียวมาแล้วพี่เหมียวมาแล้วพี่โจ๊กเกอร์ตามมามามา
เล่นไปจนกว่าคนสุดท้าย
ไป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 หลุดเริ่มใหม่
เร็วเริ่มใหม่รถเริ่มใหม่แป๊บแป๊บหลุดไปเริ่มคนโน้นเป็นหลุดเฉพาะคนเริ่มหลุดเฉพาะคนเห็นไหมไม่ได้เริ่มใหม่ทุกคน
หลุดเริ่มใหม่มาเอามามาไม่อย่ามือจับลูกอย่ามือ
คนที่หลุดโอมเริ่มใหม่โอมเริ่มใหม่
จับ
อ่ะไปเริ่มใหม่ไปเริ่มใหม่อีหนูเริ่มใหม่เออเฉพาะคนที่หลุดเริ่มใหม่
เอามือจับหามือจับหามือจับหามือจับคอยมาคอยมา
โอ้ยพระเอกโอมคอยมาเชียร์เดี๋ยวลูกโอ้ยโดนนะลูกโอ้ยโอ้ย
มา
ไปแล้วรถอีกแล้ว
หลุดไป
รถอีกแล้ว
ไปเริ่มมาใหม่
เริ่มใหม่เลย
อ่า
รถเริ่มใหม่
มาใหม่ลูกไปค่อยไปแตงโมแตงโม
เร็วเร็ว
ไปไปเริ่มใหม่
รถอีกแล้ว
มา
รถอีกแล้ว
เฮ้ยหลุดไปหลุดไปหลุดเริ่มใหม่เริ่มใหม่เห็นไหม
ผู้ใดหรือพี่ไม่บอกไอ้หมิวบอกไอ้หมิวบอกเออเออได้เร็วเร็วเร็วโอ้ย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 เมตาโป้พี่ลงไปพี่ลงไปแล้วพี่ลงไปแล้วไปแล้ว
ใส่
ไปแล้ว
ใส่ใส่ใส่มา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 แตกแตกบ่แตกบ่หลุดหลุดบ่หลุดบ่ไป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 
เร็วเร็วเร็ว
เร็วไปไปหลุดบ่
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 ไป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 
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
คนสุดท้ายแล้ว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 หมู่ห้าหมู่ห้าสุดท้ายแล้วไปไปหมู่ห้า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 ค่ะหมู่ห้าชนะหมู่ห้าหมู่ห้าชนะแล้ว
หมู่ห้าชนะเลิศโอ้ยกูคือเมียก็พูดเล่นสัว
เออเฮียแตกเฮียแตก
เมียก็พูดเล่นมาเนี่ย
ไอ้กาชัยไอ้กาชัย
ฮะ
ขอรางวัลแดงสิมิมันสิมีเก็บต่อไปขอรางวัลแดงรางวัลจากผู้สนับสนุนเอา
มันมือโฉกมันมือโฉกขอบคุณพ่อใจ1,000 บาท ขอบคุณพี่กันชัย 1,000 บาทครับเต็ง
เสี่ยนนท์เท่าไหร่คะ เสี่ยนนท์
เสี่ยนนท์เท่าไหร่ เสี่ยนนท์เท่าไหร่
เสี่ยนนท์มานี่หน่อยค่ะ
เสี่ยนนท์ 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 เสี่ยนนท์
เสี่ยนนท์
สนับสนุน สนับสนุนกี่บาท
มานี่ค่ะ มานี่ค่ะ
1,000 เลยเท่าไหร่ 2,000 1,000 2,000
เสี่ยนนท์เท่าไหร่คะ เสี่ยนนท์
2,000
เสี่ยนนท์เท่าไหร่คะ
ขอบคุณเสี่ยนนท์เท่าไหร่ 3,000 บาท โอ้ย อยากมีเกมอีกแต่สู ไปหาอันนั้นมาเห็นได้เปียง ฮะ ได้รางวัล รางวัล 500 บาท กลุ่มนี้ อันนี้ก็ได้ เออ ให้ครูไก่เลยก็ได้ กองกลาง
โอเคครับ เอามารับรางวัลก่อนสองหมู่ มีหมู่ไหนคะ
หมู่ 3 กับหมู่ 4 ตอนแรกใช่ไหม
มารับรางวัลจากบอสก่อนค่ะ
โอ้ ไม่ใช่ หมู่ 4 กับ
หมู่ใดก่อน
หมู่ 1 กับหมู่
5
หมู่ 1 กับหมู่ 5
มาค่ะ มาค่ะ คนละ 500 คะแนน
ทีมละ 500 คะแนน
มาเร็วๆ เร็วๆ มา มื้อนี้เฮาเป็นมื้อม่วนๆ
ตอนนี้เงินรางวัลเหลือทั้งหมด 4,000 บาท
ป๊าด คือเลิศแท้
ยังไง
จะให้เพิ่มเป็น 2,000
โอ้ย
เป็น 5,000
เป็น 5,000 บาท
นะคะ
อ่ะ เกมต่อไป
รางวัลมาเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง
มันมีลูกโป่งอันหนึ่งเด้ที่ว่าหมู่ 3 หมู่ 4 เห็นบ่ หมู่ 4 ได้ เอาไปเลยห้า
เออ 500
โอเคนะคะ โอเคค่ะ เออ
เออ มันเป็นสามเกมเนาะ
หมูกระทะอีหลีตัวนี้
หมู่ 4 อีก 500 บาทด้วย จำไว้เด้อ เหนื่อยแล้ว ฮะ
ผู้ฝาก เศร้าแหบ
ลูกโป่งลูกน้อยอยู่ไส
ใส่น้ำแล้ว เออ เกมต่อไป
เกมต่อไป
เกมต่อไป ว้าว เน้นความสามัคคี เกมต่อไป หลอดถิ่มเบิดแล้วติสู โอ้ย
ทั้งโหลดคลิป
แม่โหลดหมดแล้วอ่ะ เออ อ่ะ เกมต่อไป บัดนี้เป็นคู่ บัดนี้เป็นคู่ ครั้งละสองคนวิ่งมาเหมือนเดิม แล้วก็อ้อมไปแล้วก็เป็นคู่ที่สอง เกมนี้มีมูลค่า 1,000 บาท ฟังเด้อ กติกาเหมือนพี่เหยอ จับสองคน เอาหัวชนกัน เอาหน้า คุณจะใช้อะไรก็ได้ ใช้อก ใช้อะไรก็ได้ ห้ามลูกโป่งหลุด มาเป็นคู่ มาเป็นคู่เหมือนเดิม วิ่งอ้อมมานี่แหละครับ ห้ามใส่มือ กอดกันก็ได้ กอดกันก็ได้ ทำอะไรก็ได้
1,000 คะแนนนะคะ 1,000 คะแนน
อ้อมเก้าอี้เหมือนเดิม
อ้อมเก้าอี้คือเก่า มาเป็นคู่ มาเป็นคู่
ไม่ได้ แบบนั้นไม่ได้ บอกแบบนั้นไม่ได้
อะไร เฮ็ดเป็น เตรียมคู่ เตรียมคู่ไปเลย ซ้ายซ้าย หญิงก็ได้ คู่กันก็ได้
ไม่มีสิทธิ์กอดกัน
เออ
บ่มีสิทธิ์กอดกัน คุณจะใส่อวัยวะส่วนไหนก็ได้ ประคองลูกโป่ง
อ่ะ คู่แรกพร้อม อ่ะ คู่แรกพร้อม
พร้อมเด้อ
คู่แรกพร้อม หมู่ 5 หมู่ 5 คู่แรก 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 หมู่ 5 หมู่ 5 ค่ะ หมู่ 6 หมู่ 6 ห้า
เดี๋ยว เดี๋ยว เอามือไขว้หลัง
เอามือไขว้หลัง เอามือไขว้หลัง
ทุกคนเอามือไขว้หลัง
ไขว้หลัง มือไขว้หลัง
ห้ามใส่มือ จับคู่เลยเด้อ พี่ขวัญอะไร พร้อม
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง เริ่ม
เร็ว เร็ว
มา มือห้ามจับ มือห้ามจับ
มือห้ามจับ มือห้ามจับ โอ้โห ซุมนี้เพื่อนดีแถว
ไว้ ประคองไว้ รักกันไว้ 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 ความสามัคคี รักกันไว้
ไป คู่ที่สอง
โอ้ย นี่แม่เอ็ดดี้ นี่เอ็ดคือเขานั่นแม่
นี่ ดูตัวอย่าง ดูตัวอย่าง เร็ว
นั่นแม่
ดูตัวอย่าง นี่ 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 ดูตัวอย่าง ดูตัวอย่าง เร็ว เร็ว นี่ นี่ ตัวอย่าง เร็ว เร็ว ดูตัวอย่าง เออ เร็ว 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 เร็ว
ไปเริ่มใหม่แล้ว ไปเริ่มใหม่ หมู่ 6 เร็ว
เอาใส่นี่ เอาใส่นี่
เอาแล้ว เอาแล้ว ใส่กัน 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 เร็ว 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 ใส่ นี่เลยครับ เร็ว ใส่ นี่เลยครับ ไปเร็ว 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 พี่ พี่ พี่
ไป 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 หมู่ 5 อีกคู่ หมู่ 5 หมู่ 5 อีกคู่ หมู่ 5 หมู่ 5 หมู่ 5 เริ่มไป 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 มา มา มา
ทีมหนึ่ง ทีมหนึ่ง ทีมหนึ่ง
ทีมหนึ่งชนะแล้ว
หมู่หนึ่ง
ชนะแล้ว หมู่ 1 หมู่ 1 เสร็จก่อนหมู่ 4 นะคะ
หมู่ 1 แหละก่อนหมู่ 4 นิดเดียว
เอาละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ